Ultra Age แม้จะเป็นเกมในสเกลอินดี้แต่ว่าคุณภาพของเกม โดยเฉพาะระบบต่อสู้ในแนวทางของ Hack and Slash นั้นก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ ผมซื้อเกมนี้มาในช่วงที่ Steam ลดราคานะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณร้อยกว่าบาท ทั้งนี้ Ultra Age นั้นไม่ใช่เกมใหม่ครับ เพราะว่าผู้พัฒนาเขาวางจำหน่ายตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วให้กับ PlayStation และ Nintendo Switch แล้วก็เพิ่งมาวางขายใน พี ซี ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งผมเล่นเกมนี้แล้วค้นพบจุดเด่นและข้อสังเกตอะไรบ้าง วิดีโอนี้มาเล่าให้ฟังกันครับ Ultra Age เป็นเรื่องราวในยุคอนาคต เมื่อโลกถูกทำลายด้วยอุกกาบาตไปบางส่วน ส่งผลทำให้มนุษยชาติแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ ระหว่างผู้คนที่ต้องการจะอยู่ที่โลกต่อไป และกลุ่มที่ต้องการหนีไปตั้งรกรากณดาวดวงอื่น ว่ากันว่ามนุษย์ที่อยู่ต่อได้เริ่มทดลองบางอย่างภายใต้กลุ่มอาคารที่เรียกว่า The Shelter กระทั่งการทดลองที่เป็นความหวังแห่งการอยู่รอดนั้นล้มเหลว จากนั้นพวกเขาก็หายสาบสูญไปอย่างปริศนาครับ ในขณะที่มนุษย์ที่อยู่นอกโลกก็ตัดสินใจส่งหน่วยสำรวจกลับมายังโลกอีกครั้งเพื่อค้นหาทรัพยากร ผู้เล่นจะรับบทเป็นเอจนักรบหนุ่มที่ได้รับภารกิจกลับมาที่โลกพร้อมกับเฮลวิส แอนดรอยคู่หู ปมปัญหาก็คือนอกจากจะไม่เจอมนุษย์ตามที่คาดเอาไว้ ผู้รักษาความปลอดภัยก็มองว่าพวกเขาเป็นศัตรู หรือว่าจะเป็นการปรากฏตัวของเหล่า monster ต่างๆ รวมทั้งเพื่อร่วมภารกิจเดียวกับเราก็หันเหมาโจมตีขัดขวางกลุ่มตัวเอก การผจญภัยของเอชและเฮลวิสจึงเป็นจุดตั้งต้นเรื่องราวให้กับ Ultra Age เพื่อค้นหาคำตอบการหายไปของมนุษย์ และการค้นหาทางออกกับหนทางการรอดชีวิตของมนุษยชาติอีกด้วย เรื่องราวปฐมบทของเกมนี้ก็จะประมาณนี้ครับ มาพูดถึง gameplay กันต่อนะ Ultra Age เป็นเกม Action Hack and Slash ที่มีการดำเนินเนื้อเรื่องเป็นเส้นตรง เกม Progression กับการออกแบบแผนที่จะเป็นเหมือนกับเกมอย่าง Devil May Cry เลยครับ ที่ระบบจะ set up เส้นทางเอาไว้ให้แล้วทำให้การสำรวจหาทางไปต่อนั้นทำได้ง่าย ไม่หลงทางแน่นอน คืออาจจะมีบาง map ที่แผนที่ดูมีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย มีตัวเลือกเส้นทางให้มากขึ้น แต่ว่าท้ายสุดแล้ว ปลายทางมันจะมีอยู่แค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งการออกแบบแผนที่ในลักษณะแบบนี้ก็เหมาะกับผู้เล่นที่ไม่ได้อยากสำรวจโลกอะไรมากมายทว่าขอสนุกกับการแอคชั่นที่เข้มข้นเป็นหลัก รายละเอียดของแอคชั่นของตัวละครก็จะประกอบไปด้วยการวิ่ง กระโดด การ dash หลบ การทำ perfect dodge การใช้ quantum warp เพื่อพุ่งเข้าหาศัตรูอย่างรวดเร็ว หรือว่าการ grab ศัตรูบางตัวให้เข้าหาเราครับ อาวุธที่มีให้ใช้ในตอนเริ่มเกมก็จะมีแค่ Steel Blade ทว่าเมื่อดำเนินเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ ดาบชนิดใหม่ๆจะถูกปลดล็อก และมันจะสัมพันธ์กับคริสตัลสีต่างๆ ที่เราจะได้เจอระหว่างทาง ซึ่งคริสตัลบางอันก็มีไว้เพื่อ craft ดาบใหม่ และบางอันก็มีไว้เพื่อเพิ่มเกจ Energy ให้กับ Helvis สำหรับใช้สกิลสี่แบบ ได้แก่การเก็บไอเทม การเร่งเวลา การเปิดโหมด Rage ที่ช่วยเพิ่มอัตราการโจมตี Critical แล้วก็การเติมเลือดนะครับ สังเกตได้จากไอคอนฝั่งซ้ายล่างของจอซึ่งสกิลของ Helvis ที่ผมใช้บ่อยจริงๆ ก็จะเป็นสกิลเติมเลือดกับ Critical Rage ที่ช่วยพลิกสถานการณ์ในเกม การโจมตีก็จะติด Critical บ่อยมากๆนะครับทำให้เราเอาชนะศัตรูได้ไว เกี่ยวกับระบบดาบของเกมนี้ค่อนข้างแปลกไปจากเกมอื่นๆที่เราคุ้นเคยนะครับ ถ้าเอาตามเนื้อเรื่องดาบของพระเอกจะหักหลังจากที่ต่อสู้กับเพื่อนร่วมภารกิจ ในขณะที่เฮวิสก็ได้รับพลังบางอย่างมาทำให้เขาสามารถแปรสภาพคริสตัลเป็นดาบชนิดใหม่ได้ทว่าดาบที่สร้างใหม่เหล่านี้จะมีความทนทานจำกัด เวลาที่ใช้ต่อสู้ไปสักพักความทนของดาบจะลดลงเรื่อยๆ แล้วก็จะพังลงในที่สุด สังเกตได้จากตัวเลขที่กำกับเอาไว้ด้านขวาล่างนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าดาบที่ผมมีนั้นมีจำนวนแต่ละชนิดมากน้อยไม่เท่ากันขึ้นกับว่าเราฟาร์มมาได้มากน้อยแค่ไหน การพังลงของดาบยังนำพามาซึ่งระบบท่าไม้ตายที่เกมเรียกว่า Break Blade Attack ที่เป็นการปลดปล่อยสกิลจากดาบที่เกจความทนทานกลายเป็นสีส้ม เราจะใช้มันจนเกจหมดไปเลย หรือว่าจะแปลเปลี่ยนเป็นท่าไม้ตายก็ได้นะครับ ซึ่ง Breaking Blade Attack จะเป็นท่าไม้ตายเฉพาะตัวขึ้นกับชนิดของดาบประเภทนั้นๆ Steel Blade เน้นการโจมตีที่รวดเร็ว damage ระดับกลางๆนะครับ ใช้ได้ผลกับ monster ทุกประเภท คาตานะเป็นดาบที่ monster สายชีวภาพแพ้ทาง และถ้าขนาดไม่ใหญ่มากก็จะทำให้ศัตรูเคลื่อนไหวได้ช้าลงด้วยครับ Claymore ดาบใหญ่ที่เหมาะกับการจัดการพวกเครื่องจักรโจมตีได้เป็นวงกว้าง Lightning Blade ดาบสายฟ้าที่สามารถทำลาย Energy Shield ของศัตรู แล้วก็ยังสร้างสถานะ Electrical Shock ให้ศัตรูที่เป็นหุ่นยนต์ให้หยุดชะงักได้ชั่วคราว หรือว่า Gun Blade ที่โจมตีได้ทั้งใกล้และไกล สมชื่อดาบปืนเลยแหละครับ ดาบแต่ละชนิดยังมีการโจมตีที่เรียกว่า Change Blade Attack ด้วยนะครับ วิธีกดถ้าคุณผู้ชมใช้ Xbox Controller แบบผมก็คือการกด อาร์ บี ค้างเอาไว้ แล้วก็ตามด้วยปุ่ม A B X หรือว่า Y Change Blade Attack จะเป็นการโจมตีเมื่อเปลี่ยนดาบ ซึ่งก็จะเป็นการปลดปล่อย Move Set เฉพาะตัวของดาบชนิดนั้นๆ แต่จะต้องแลกมาด้วยค่าความทนทานที่ลดลงเร็วกว่าปกติ อย่างไรก็ตามถ้าดาบมีเยอะและเราอยากใช้ท่าไม้ตายไวๆ การเลือกปล่อยสกิล Change Blade Attack บ่อยๆ ก็เป็นตัวเลือกที่ใช้ได้เลยครับ ฉะนั้นด้วย combo skill กับจำนวนดาบที่มีให้เลือกใช้ กับการสร้างแอนิเมชันในฉากสู้ที่ทำออกมาได้อย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้ Ultra Age เป็นเกม Hack and Slash ที่เล่นแล้วมันจัดๆเลยครับ ในแง่ของการพัฒนาตัวละครก็มีอยู่ด้วยกัน สอง ส่วนใหญ่ๆนะครับ ได้แก่การพัฒนาจากระบบ Socket และการอัปเกรดผ่านแต้มค่าประสบการณ์กับ Power Gear ระบบ Socket ก็คือการบรรจุไอเทมเพิ่มค่าพลังลงไปในช่องดาบเพื่อเพิ่ม stat ให้กับตัวละคร ซึ่งไอเทมเพิ่มค่าพลังเหล่านี้จะ drop จากศัตรูเท่านั้นครับแต่ว่าจะมีข้อสังเกตก็คือประเภทของไอเทมและค่าพลังจะมีแค่ไม่กี่แบบ ส่วนการอัปเกรดจากแต้มค่าประสบการณ์จากการสู้ศัตรูนั้น การอัพในลักษณะนี้จะต้องทำที่จุดเซฟเท่านั้นครับ ซึ่งเราสามารถเลือกอัปเกรดดาบแต่ละชนิดของเราให้มีพลังมากขึ้น มี moveset มากขึ้นก็ได้นะครับ หรือว่าจะอัพประสิทธิภาพของสกิลของเฮวิส เช่นการเติมเลือดในเลเวลที่สูงขึ้นก็จะทำให้ปริมาณเลือดที่กดเติมนั้นได้มากขึ้นด้วย หรือระยะเวลาที่ใช้ Critical Rage นั้นทำได้นานกว่าเดิม และท้ายที่สุดก็คือการอัปเกรด part ที่จะต้องใช้ Power Gear ที่จะได้จากการสำรวจเจอระหว่างเส้นทางครับ การอัปเกรด part จะส่งผลโดยรวมกับตัวละคร เช่นจำนวนซ็อกเก็ตที่เอาไว้ใส่ไอเทมเพิ่มค่าพลังมีจำนวนช่องมากขึ้น การปลดล็อกสกิล dash กลางอากาศ หรือว่าสกิลที่ทำให้ทุกครั้งที่ดาบพังจะสร้าง shockwave ออกไปรอบตัว ฉะนั้นแง่มุมของการพัฒนาตัวละครก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคเลยครับ แม้จะเป็นการพัฒนาแบบกว้างๆ ไม่ได้มีสายให้เลือกเยอะ แต่ผู้เล่นก็ยังสนุกกับการได้เห็นตัวละครของเราเก่งขึ้น ประเด็นเรื่องความยากของเกมสำหรับผมผมก็มองว่าเกมไม่ได้ยากหรือว่าง่ายจนเกินไป มันก็จะมีช่วงที่เราสามารถเล่นทำ combo เพลินๆได้ แล้วก็มีช่วงที่ต้องตั้งใจเล่นปะปนกันอยู่บ้างเหมือนกัน โดยเฉพาะช่วงที่เรากำลังปรับตัวทำความเข้าใจระบบดาบ และในช่วงที่เราสู้กับบอสบางตัวก็ต้องมีสมาธิในการเล่นครับ การออกแบบบอสก็ถือว่าดีครับ มีเอกลักษณ์ในแต่ละตัวแตกต่างกันไป เช่นบอสอสูรที่มีผลึกสีน้ำเงินตัวนี้ก็โดดเด่นเรื่องการปล่อยลำแสงโจมตีจากระยะไกล กับการหายตัวมาโจมตีเราจากทิศทางที่เราไม่ทันตั้งตัว ไรโนบอสแรดยักษ์ที่หนังหนามากๆ การทำ damage ใส่บอสตัวนี้จึงต้องเน้นทำลายคริสตัลสีแดง แล้วกระโดดขึ้นไปโจมตีจุดอ่อนของมันจากด้านบน ยิ่งใน phase หลังๆจะยากขึ้นตรงที่มีหมอกเข้ามาปกคลุมด้วยนะครับทำให้บอสหายไปซ่อนตัวและยิงโจมตีเราจากไกลๆได้ เอ็น เอส บี Hammer รอยสายทุบที่ใช้ค้อนเป็นอาวุธ ความโหดก็คือการโจมตีที่ต่อเนื่องและ damage แรงมากๆ ถ้าโดนแบบครบเซต อย่างไรก็ตามนะครับ ข้อสังเกตของเกมนี้ก็คือ cutscene มันดูธรรมดาไปหน่อย และยังขาดความราบรื่นของภาพและเสียง จริงๆ ไอเดียเขาดีนะครับ แต่ว่าพอ generate ออกมาแล้วมันดูขัดขัดกันเกิน สอง ก็คือการ reuse โมเดลที่มีให้เห็นอยู่บ้าง โดยเฉพาะบอสบางตัวก็ใช้การขยายขนาดจาก monster ธรรมดา เติมนั่นลดนี่นิดๆหน่อยๆ เพื่อให้ได้บอสมาหนึ่งตัว ในวงเล็บว่าก็ยังสู้สนุกอยู่นะครับ แต่ว่าผมแอบเสียดายที่มันเป็นโมเดลเดิม และท้ายที่สุดก็คือ play time ทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง ส่วนตัวผมโอเคกับเวลาประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ยาวหรือว่าสั้นเกินไป ก็ถือว่าถ้าเทียบกับราคาที่ต้องจ่ายก็จัดว่าโอเคอยู่นะ โดยสรุปแล้ว Ultra Age สำหรับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่โดดเด่นอย่างมากด้วยระบบต่อสู้ที่บันเทิงจัดๆ ถ้าคุณผู้ชมกำลังมองหาเกมแอคชั่นในสไตล์ Devil May Cry ชอบการต่อสู้รวดเร็วต่อเนื่อง มีการกด combo ที่สนุกหลากหลาย ไม่เน้นเนื้อเรื่องอะไรมากมายนะครับ Ultra Age น่าจะตอบโจทย์คุณผู้ชมได้แน่นอน นอกจากนั้นราคาเต็มของเกมใน Steam จะอยู่ที่ ห้าร้อย บาท ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้รีบเล่น ผมว่าซื้อช่วงลดราคาก็น่าจะเป็นหนึ่งในเกมที่คุ้มค่าเกมหนึ่งเลยทีเดียวครับ เอาล่ะ และก่อนจะจากกันไปก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับ Advice สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังหาซื้ออุปกรณ์ที่มีให้เลือกซื้อมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก พี ซี หูฟัง เครื่องปริ้นคีย์บอร์ด หรือว่า gaming gear ต่างๆ ก็ต้องคิดถึง Advice นะครับ สั่งซื้อได้ง่ายมากๆจาก advice dot co dot th นะ อีกทั้งยังสามารถใช้โค้ดส่วนลด The Moof ตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์ติดกันได้ด้วยนะครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ และ Ophtus กับแว่นรุ่นใหม่ที่ประกอบขึ้นโดยไม่ต้องใช้น็อต วัสดุคุณภาพสูง น้ำหนักเบา ดีไซน์ดูดี เลนส์ลดแสง Blue Light นะครับทำให้ทำงานกับจอมอนิเตอร์ได้นานขึ้น แล้วก็ทนทานตกได้ทับได้ไม่หัก สั่งซื้อวันนี้มีส่วนลด สามร้อย บาท แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ลดเพิ่มเติมได้อีก หนึ่งร้อย บาทด้วยนะ เอาละครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามเสมอมานะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า วิดีโอนี้สวัสดีครับ